ขอนแก่นมี run club แล้ว วันนี้จะพาทุกคนไปวิ่ง city run กับม่วนจอย เพจ activity และไลฟ์สไตล์เพื่อคนขอนแก่น วิ่งกันทุกเช้าวันอาทิตย์ เวลา 6 โมงครึ่งนะครับ ติดตามได้ที่ม่วนจอย ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ริมบึงแก่นนครจังหวัดขอนแก่น ก่อนออกวิ่งเราก็จะมาฟังบีฟกิจกรรมจากม่วนจอย และทำการยืดเหยียดก่อนกับโค้ชมอส
10 นาทีแล้วก็ stretching หลังสัก 5 นาทีนะคะ ถ้าใครว่างเดี๋ยวหลังจากนี้จะไปทานกาแฟกันที่ร้านใหม่อีหลีก็เชิญนะคะ
ครับ เดี๋ยววันนี้พา warm เบาๆนะครับ วิ่ง 3 โลง่ายๆครับ แค่รอบเดียว warm จาก upper ครับทุกคนยืนกว้างออกห่างกันนิดนึงนะครับ 5 warm ข้อต่อหัวไหล่ 7 8 9 10ทีนี้ยืน
การยืดเหยียดก่อนออกวิ่งหรือ stretching เนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆนะครับ เพราะช่วยทำการเคลื่อนไหวส่วนที่จะต้องใช้ในการวิ่งลดอาการบาดเจ็บนะครับผมควรทำทั้งก่อนวิ่งและหลังวิ่งแต่จะแตกต่างกันไปตามการใช้งานกล้ามเนื้อนั้นๆนะครับผมไปเราไปวอร์มกับโค้ชมอสกัน แล้วก็ออกวิ่งกันครับผม แล้วก็ถึงเวลาที่จะออกวิ่งกันนะครับ วันนี้เราวิ่งกันเบาๆนะครับผมเรื่องวิ่งไม่เน้นเน้นกินนะครับ วิ่งชมบรรยากาศริมบึงแก่นนครนะครับ ตอนเช้าๆแบบนี้บอกเลยว่าสวยงามมากใครมีโอกาสตื่นทันลองออกมาวิ่งกันดูครับผมไปเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศกันครับ วันนี้วิ่งกันในสวนนะครับ น้องหมาก็พาออกมาวิ่งได้ นอกเหนือจากเส้นทางวิ่งภายในสวนริมบึงแก่นนครที่ร่มรื่นมีต้นไม้ตลอดเนี่ยนะครับ เราก็จะมีสะพานสวยๆแบบนี้ให้วิ่งกันด้วยนะครับ ตัวสะพานเนี่ยจะโค้งตัดบึงแก่นนครนะครับ เป็นจุดไฮไลท์จุดแลนด์มาร์คอีกหนึ่งจุดของจังหวัดขอนแก่นครับ เรื่องวิ่งเป็นรอง เรื่องสร้างคอนเทนต์เป็นหลัก วิ่งมาสักพักเราก็มาแวะถ่ายรูปสวยๆกันก่อนครับผม ด้านหลังเราก็จะได้ background เป็นพระธาตุ9ชั้นนะครับ วัดหนองแวงอารามหลวง นอกเหนือจากการวิ่งสนุกสนานเนี่ยเราก็ได้ความรู้ด้วยนะครับ วันนี้มีเพจป้ายยารองเท้าวิ่งระดับประเทศโฟคิงอาจารย์พัฒอาจารย์เต้ยจากแวะทุรันแนะนำเรื่องการให้สัญญาณวิ่งกันนะครับ
ใช่ไหมถ้าเราจะหลบไปฝั่งนี้ส่งสัญญาณไปข้างหลังว่าไปทางนี้ ไปแบบนี้นะครับ หรือว่าจะชี้อย่างนี้ก็ได้นะครับ เพื่อให้คนข้างหลังเนี่ยเขาหลบทันเหมือนกันเนาะเบื้องต้นเรามีอะไรบ้างนะ เรามีหลุม ถ้าขรุขระทางต้องระวังทำไงครับ แบบนี้ไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนโทรศัพท์
ไปกันต่อ
ป้าต้องวิ่งนำแล้วแหละ
ไปโซ
<laughs> นี่แค่ครั้งที่ 2 ที่เริ่มวิ่งกันนะครับ คนมากันเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นนักวิ่งมือเก่ามือใหม่เราก็ไปด้วยกันชิวๆสนุกๆครับผม และนี่ก็คือขอนแก่นรันคลับซิตี้รันครั้งที่ 2 กับม่วนจอยที่ริมบึงแก่นนครจังหวัดขอนแก่น ครั้งต่อไปเราจะกลับไปวิ่งซิตี้รันกันในเมืองนะครับ เริ่มจากสวนรัชดานุสรณ์จังหวัดขอนแก่น เข้าไปที่ถนนกลางเมืองและครั้งต่อๆไป ติดตามกันได้ที่เพจม่วนจอย TikTok นะครับ ทุกช่องทางเลย IG ก็มีนะ ติดตามเพจด้วยนะครับผมไปวิ่งสนุกๆกันที่ขอนแก่นครับ